ขอกราบนมัสการ และส่งกำลังใจให้หลวงปู่แสง พระอริยเจ้า ที่บวชเรียนธรรมะออกธุดงค์กับอาจารย์มั่น ที่บ้านหนองผือ รวมถึงธุดงค์ตั้งแต่หนุ่ม จนเข้าวัยชรา ร่วมธุดงค์กับพระสายวิปัสสนา เช่น อาจารย์มั่นภูริทัตโต อาจารย์ฟั่นอาจารโร หลวงปู่เทศ เทศรังสี หลวงปู่ขาวอนาลโย พระอาจารย์จวน กุลเชษโถ พระอาจารย์วันอุตตโม หลวงปู่ล่าเขมปโต หลวงปู่ชอบฐานสโม พระอาจารย์สิงห์ทอง ธรรมวโร ได้วิเวกธุดงค์ร่วมกันกับหลวงปู่แสงที่ถ้ำสาลิกา ภูสิงห์ทอง ภูทอง ภูพาน ตลอดไปยังพื้นที่ต่างๆ ประวัติการจำพรรษาวิเวกธุดงค์และไปมาหาสู่กับพระรูปต่างๆ ศึกษาหลักธรรมกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่บ้านวัดป่าหนองผือตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ช่วงบั้นปลายของท่านพระอาจารย์มั่น ที่อยู่บ้านหนองผือ หลวงปู่คำดี ประภาโส วัดถ้ำผาปู จังหวัดเลย พุทธศักราช 2494 ถึง 2496 พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ได้ร่วมกันสร้างวัดถ้ำขาม พุทธศักราช 2497 หลวงปู่เทศ เทศรังสี วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย 1 พรรษา หลวงปู่บัว สิริปุณโญ วัดราชสงเคราะห์ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี 20 พรรษา พระอาจารย์แบน ธนากโร ได้ร่วมสร้างกุฏิศาลาที่วัดธรรมเจดีย์ จังหวัดสกลนคร หลวงปู่ดุลอตุโล วัดบูรพาราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่ขาวอนารโย วัดถ้ำกองเพล อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี ได้ร่วมธุดงค์ที่ภูวัว หลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย หลวงปู่ศรีมหาวีโร ได้วิเวกธุดงค์ที่ภูเกล้า ภูเวียง จังหวัดขอนแก่น หลวงปู่เหรียญ วลาโภ วัดอรัญบรรพต อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ได้วิเวกธุดงค์ด้วยกัน ที่วัดดอยหินหมากเป้ง หลวงปู่จันโสม กิตติกาโร วัดป่านาสีดา จังหวัดอุดรธานี ได้วิเวกธุดงค์ด้วยกัน ที่อำเภอผือ อำเภอสามพราน และอำเภอน้ำโสม พระอาจารย์จวน กุลเชษโถ พระอาจารย์บันอุตโม หลวงปู่ล่า เขมปโต และพระอาจารย์สิงห์ทอง ธรรมวโร ได้วิเวกธุดงค์ร่วมกัน ที่ถ้ำสาลิกา ภูสิงห์ ภูทอง ภูผานคำ และภูทอก หลวงปู่มหาบุญมี สิริทโร วัดป่าวังเลิงจังหวัดมหาสารคาม ได้จำพรรษาด้วยกัน พุทธศักราช 2532 ถึง 2533 ตั้งแต่พุทธศักราช 2534 ถึง 31 ธันวาคม 2551 จำพรรษาที่วัดป่าอารัญวิเวก บ้านไก่คำ จังหวัดอำนาจเจริญ 31 ธันวาคม 2551 ถึง 11 ตุลาคม 2552 จำพรรษาที่วัดป่าอิสิปตมนึคทายวัน บ้านหนองไฮน้อย ตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ 11 ตุลาคม 2552 จำพรรษาที่วัดป่านางเกิงยานวโร บ้านนางเกิง อำเภอเสนานิคม จังหวัดอำนาจเจริญ 21 พฤศจิกายน 2553 จำพรรษาที่วัดป่ามโนรมสมประสงค์ บ้านห้วยค้อง ตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ 3 พฤศจิกายน 2556 สำนักสงฆ์บ้านเวินชัย อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ปัจจุบันหลวงปู่แสง ญาณวโร จำพรรษาที่วัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร